รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวคนเองจะได้ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างด้วยความภาคภูมิใจและเป็นพรสวรรค์หรือความสามารถพิเศษเฉพาะตัวหากเป็นไปได้นะครับช่วงนี้ตัวคนเองอาจจะได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน และหากถ้ามีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเดินทางครับผมแนะนำว่าถ้าได้เดินทางบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปเที่ยวหรือการไปทำกิจกรรม ที่อะไรที่เป็นส่วนตัวก็แล้วแต่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ให้ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการหน้ามืดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ที่เป็นระบบที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของความดันนะครับความดันโลหิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นความดันสูงหรือความดันต่ำก็แล้วแต่นะครับสำหรับในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ตัวคุณเองจะไม่มีโชคจากการเสี่ยงแต่ว่าตัวคุณเองจะมีโชคจากการได้รับโอกาสนะครับในเรื่องของการงานหรือได้รับโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่สามารถที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเห็นได้ชัดขึ้นครับ ช่วงนี้ ความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับหากก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักนะครับจากนี้ไปความสัมพันธ์ของตัวของน้องเองและกับเพื่อนๆจะมีความสำเร็จค่อนข้างสูงรวมถึงหากก่อนหน้านี้มีการทำกิจกรรมร่วมกันแล้วยังไม่ลงรอยหรือยังไม่ประสบผลสำเร็จณตอนนี้ผลสำเร็จจากการกระทำผลสำเร็จจากการรอคอยกำลังจะมาถึงครับสำหรับในเรื่องของการเรียนตัวน้องเองค่อนข้างที่จะวางแผนในเรื่องของการเรียนนับจากนี้ไปค่อนข้างเด่นชัดนะครับแนะนำว่าให้ตัวน้องเองค่อนข้างจริงจังนะครับและจริงใจกับในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะในเรื่องของงานทางด้านกิจกรรมและงานทางด้านการเรียนควบคู่ไปด้วยกันนะครับจะทำให้ตัวน้องเองประสบความสำเร็จในหลายๆด้านได้พร้อมกันเช่นเดียวกันครับ ช่วงนี้ในเรื่องของการเงินแนะนำว่าให้คุณระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้มากเป็นพิเศษเพราะตัวคุณเองจะมีโอกาสที่จะใช้จ่ายตามใจตัวเองค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเที่ยว การแสวงหาความสุขจากสิ่งใหม่ๆรวมถึงในเรื่องของการแต่งตัวรวมถึงในเรื่องของการดูแลบุคลิกภาพของตัวเองที่ค่อนข้างที่จะเด่นชัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายโดยที่ไม่ระมัดระวังนะครับสำหรับในเรื่องของการทำงาน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะมีในลักษณะของการรับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกัน หากเป็นไปได้นะครับให้คุณใช้เหตุและผลและความรอบคอบเลือกที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับจะทำให้ผลสำเร็จในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างเด่นชัดและทำกิจกรรมอื่นๆหรือทำตัวงานอื่นๆที่เหลือให้เป็นขั้นตอนให้เป็นระบบครับการงานจะไปได้อย่างดี ช่วงนี้ตัวคุณเองจะยังไม่ค่อยมีผลดีเท่าไหร่นักเกี่ยวกับในเรื่องของความรักอันเนื่องจากว่าตัวคุณเองพร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่คนอื่นก็จริงนะครับแต่ว่าตัวคุณเองก็ตั้งกฎตั้งระเบียบ เกี่ยวกับความรักไว้ค่อนข้างสูงนะครับจนทำให้บางครั้งบางคราวเหมือนตัวคุณเองเนี่ยยังไม่เปิดโอกาสหรือยังไม่เปิดรับคนอื่นได้ง่ายๆในช่วงนี้ครับ สถานการณ์โดยทั่วไปถือว่าความรักของคุณทั้งคู่มีความมั่นคงแต่สิ่งหนึ่งที่จะให้ระมัดระวังมากเป็นพิเศษคือเรื่องของการสื่อสารและการเข้าใจผิดกันได้ง่ายให้ระวังการมีปัญหาจากสิ่งเล็กๆนะครับจนทำให้เกิดเรื่องใหญ่ได้โดยที่ไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกหรือยังไม่ยอมเปิดเผยความตรงไปตรงมาโดยเฉพาะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักหรือความรู้สึกของตัวเองที่ค่อนข้างเด่นชัดคู่ของคุณช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการหงุดหงิดง่ายนะครับจนทำให้บางครั้งบางคราวเขาอาจจะพูดหรือสื่อสารมากระทบอารมณ์กระทบความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยได้ง่ายเป็นพิเศษนะครับสำหรับตัวคุณเองนะครับค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงเกี่ยวกับในเรื่องของความรักพอสมควรหากก่อนหน้านี้ตัวคุณเองมีปัญหาหรือมีความไม่สบายใจเกี่ยวกับความรักนับจากนี้ไปจะมีโอกาสดีๆนะครับที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยเข้าใจในเรื่องของความรักมากขึ้นครับ ช่วงนี้ความรักของคุณทั้งคู่ จะมีในลักษณะของการพัฒนานะครับหรือมีความก้าวหน้าอย่างเป็นขั้นตอนแม้ว่าจะเป็นในลักษณะของค่อยเป็นค่อยไปก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็คือการหึงหวงนะครับกันได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับคู่ของคุณอาจจะมีในลักษณะของการไม่พอใจหรือการไม่พึงใจนะครับกับการกระทำหรือการแสดงออกของคุณที่เหมือนกับว่าพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งจนทำให้เขารู้สึกน้อยใจหรือไม่สบายใจได้ง่ายตัวคุณเองค่อนข้างที่จะใส่ใจดูแลนะครับกับในเรื่องของความรักด้วยการกระทำและการ ที่จะพยายามแสดงออกในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความรักแต่ไม่ได้หมายถึงการแสดงออกในเรื่องของความโรแมนติกสักเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับและ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักในเชิงโรแมนติกเท่าไหร่ให้ระมัดระวังเรื่องการตึงเครียดโดยเฉพาะการใช้เหตุผลกับความรักมากเกินไปนะครับคู่ของคุณพยายามที่จะควบคุมอารมณ์และควบคุมในเรื่องของความรู้สึกของความรักแต่บางครั้งบางคราวก็ดูฉุนเฉียวหรือดูหงุดหงิดได้ค่อนข้างง่ายนะครับสถานการณ์โดยรวมของความรักจะถือว่าเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่พยายาม คุยกันด้วยเหตุและผลจนบางครั้งบางคราวเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่อยากจะใช้เวลาส่วนตัวของ กันและกันเนี่ยให้มากเป็นพิเศษนะครับ